สวัสดีครับ ได้ Durian มาหนึ่งลูกครับผม ลองแวะไปเดินตลาดปีนี้ Durian ถูกมาก มีโลละ100ครับ ก็เลยลองซื้อมาชมเนื้อดูนะครับ ว่าเนื้อจะสวยไหม แต่ดูผิวแล้วก็แก่นะครับผม แต่ว่ารสชาติจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เนาะ ปีนี้ Durian ราคาโอเคเลยนะครับ โอเคคือตกลงครับผม ไม่ค่อยสูงเหมือนทุกๆปีเท่าไหร่ครับ ไปดูเนื้อกันก่อนครับว่า เนื้อจะสวยไหม ไปชมเนื้อกันเลยครับ น่าจะนิ่มนะลูกนี้ ลุ้นกันครับว่าเนื้อจะสวยหรือเปล่ากิโลละ100สีไม่เหลืองครับเนี่ย สวยไหมสวยไหม ลองดูพูเล็กก่อนเนาะเป็นยังไงครับ ไหนชมสิ Durian เนื้อจะไม่แห้งครับเนี่ยอย่างเงี้ยนี่ครับ Durian อร่อยต้องเนื้อแห้งๆครับผมไม่ว่ากันครับราคาก็ประมาณนี้ครับ พูนี้พูใหญ่หน่อยครับดูครับผมผ่าเบี้ยวไปหน่อยนี่ก็ใช้ได้ครับเนื้อสวยเลยใช้ได้เลยนี่ครับ นี่ 1 เม็ดนี่ สำหรับคนกินน้อยก็กำลังพอดีพอดีวันละเม็ดครับผม เหลือ2ภูใหญ่ๆครับทีนี้ จริงทุเรียนแกะง่ายลองอย่างนี้เลย นี่ ใหญ่อยู่ภูครับภูสวย ก็สมราคาครับเดี๋ยว ติดนี่หน่อยชิมดูดิเป็นไง ใช้ได้ใช้ได้ นี่ภูใหญ่มาก โอ้เปลือกบางมากครับนี่นี่ดูครับ โอ้โหนี่ ภูนี้ ทุเรียนลูกเดียวกันบางทีสุกไม่เท่ากันครับภูเนี้ยภูนี้ยังไม่นิ่ม ภูนี้เนื้อออกไปทางจะกรอบนิดนึงนิดนึงครับ นี่ เยอะเลยภูนี้ ตรงนี้นิ่มตรงนี้แข็งนะครับ สรุปแล้วทุเรียนโลละ100ไม่ขี้เหร่เลยนะครับดูครับผมนี่ สีสวยใช้ได้ครับสวยเลย แต่ติดอย่างหนึ่งเนื้อไม่ค่อยแห้งแค่นั้นเองครับทุเรียน แล้วก็ถ้าคนไม่ชอบหวานจัดก็เข้าทางพอดี ไม่ขี้เหร่ครับ ใช้ได้อร่อยครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันเนาะข้างในเป็นยังไง ชมเนื้อกันครับ ใช้ได้ครับผมเนื้อ โอเคผ่านครับผมทุเรียนลูกนี้ สมกับราคาเลยครับ